สวัสดีฉันชื่อแบรมรีและว,วันนี้ฉันจะบอกคุณทุกสิ่งที่คุณจําเป็นต้องรู้เกี่ยวกับดูดคอร์ก่อนที่คุณจะซื้อผลิตภัณฑ์นอกจากนี้ฉันยังมีการแจ้งเตือนที่สําคัญมากอีกสองรายการดังนั้นโปรดใส่ใจกับสิ่งที่ฉันจะบอกคุณสิ่งแรกที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับดูดีคอร์คือโปรดระวังว่าคุณซื้อดูดคอร์จากเว็บไซต์ใดเนื่องจากดูดคอร์จาหน่ายเฉพาะบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้นเพื่อช่วยคุณฉันฝากลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการพร้อมส่วนลด50%ไว้ด้านล่างในนคําาอออธิบยขงวดีโีโ้ ดูราคอคืออะไรดูราคอได้ผลจริงหรือดูราคอเป็นวิธีการรักษาตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งครอบคลุมภารกิจในการรักษาและป้องกันปัญหาที่เกี่ยวข้อ,องกับเพศชายได้อย่างสมบูรณ์แบบขจัดปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศในทุกช่วงอายุยืดอายุก,การมีเพศสัมพันธ์สามเท่าความสุขเพิ่มขึ้นความรู้สึกสดใสและรุนแรงมากขึ้นช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีโดยการคืนความสมดุลของฮอร์โมน และปรับระดับเซโรโทนินให้เป็นปกติควบคุมการเพิ่มขึ้นของอะดรีนาลและเทสโทสเตอโรนและป้องกันการทำงานของระบบสืบพันธุ์เพศช,ชายจากการเสื่อมสภาพเนื่องจากอายุและกระบวนการเรื้อรังอื่นๆเพิ่มการแข็งตัวของอวัยวะเพศเพิ่มการเคลื่อนที่ของสเปิร์มและป้องกันภาวะมีบุตรยากเพิ่มกิจกรรมทางร่างกายและสติปัญญาความต้านทานและความสามารถในการปรับตัวของร่างกายผู้ชายฉันค้นคว้าข้อมูลผลิตภัณฑ์บนอินเทอร์เน็ต และพบรรงงานเชิงบวกหลายฉบับนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมั่นใจในการซื้อดูดระคอมากขึ้นสินค้ามาไวไม่ต้องรอนานขะฉันเริ่มใช้มันในวันเดียวกันและวันนี้ใช้เพียง15วันฉันสามารถพูดได้ว่าฉันมีผลลัพธ์ที่ดีมากภรรยาของฉันรักมันด้วยดูดระคอความใคร่ของฉันจะสูงขึ้นฉันมีพลังงานมากขึ้นและแซกก็ยาวนานขึ้นมากและแข็งเป็นหินตอนนี้ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันมีชีวิตทางเพศเต็มรูปแบบอีกครั้งใช่ ดูรคอได้ผลคุณวางใจได้ในผลิตภัณฑ์นี้หลายคนใช้ดูรคอแล้วได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามคุณต้องจําไว้ว่าร่างกายแต่ละส่วนมีปฏิกิริยาไม่เหมือนกันสิ่งนี้ค่อนข้างชัดเจนแต่ฉันพูดเช่นนี้เพื่อให้คุณได้ปฏิบัติจริงเกี่ยวกับการรักษาและความคาดหวังของคุณและคุณต้องใช้ผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้องเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่าลืมฉันหวังว่าบทวิจาร์ดูรคอสั้นๆน,นี้จะช่วยคุณได้คําแนะนําของฉัน ตอนนี้ดูดคอลดราคา50%สั่งซื้อตอนนี้ก่อนส่วนลดจะหมดโปรดจำไว้ว่าสุขภาพของผู้ชายเป็นสิ่งสำคัญมากและหากไม่มีสิ่งนี้ผู้ชายก็ไม่ถือว่ามีสุขภาพที่ดีดังนั้นเริ่มดูแลเธอก่อนที่จะสายเกินไป